มาทุกคนผมว่าคนน่าจะเยอะแล้วเราจะมาเริ่มเริ่มฝันฝันนะน,นั่นกันดีกว่าหุยขัดใจแสงวะ่ะน่าเกลียดนันนะได้ไอมทําทไมหน้าต้องชมพูด้วยมาผมจะมาเริ่มฝันกันดีกว่าคือคือ,คอเล่าไงวะเรียบเรียงแบบมันก็เริ่มมันผ่านมานานแล้วอ่ะ อ่มโอเคมาเริ่มละมาผมจะเริ่มเล่าฝันแล้วนะครับทุกคนเงยหน้าขึ้นแล้วถือโทรศัพท์จริงเหรอมันจะช่วยหรอว้ายเห็นห้องผม่ะดิมันก็จะมีความแบบยังไม่ได้เก็บไง ไม่ได้อันนี้อันนี้ดีกว่าไม่กีไว้เลยอะเสียหมดเสียทรงหมดอันุ่คนผู้ชมทั้ง50,000คนผมจะเล่าฝันอันนี้แล้วนะฮะผมจะเล่าฝันให้ทุกคนฟังคือคืออย่างนี้คือฝันนะมันเริ่มจากที่ เราไปกินข้าวตัวละครในลูกกี้มีสองคนแต่มันมีคนอื่นด้วยคือผมถ้าผมเดาผมไม่รู้ว่าที่ไหนแต่ไม่น่าจะใช่กรุงเทพมันน่าจะเป็นต่างจังหวัดไม่รู้สักที่หนึ่งอาจจะเป็นขอนแกน่นหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่าเพราะว่าเปิดซีนแรกในฝันนะมีมีผมกับพร้อมไปกินข้าวแต่ไม่ได้ไปสองคนแบบเหมือนไอ้พร้อมอะ่ะพาเพื่อนมาสองคนกลายเป็นมีสี่คนแล้วณนะจุดจุดแรกนะแต่ว่า จำจำหน้าตาของไอ้สองคนข้างหน้าเราไม่ได้แล้วที่นี้ร้านข้าวมันเป็นร้านครับอุ้ยฝันยุคไหนเนี่ยยังนั่งกินข้าวที่ร้านได้อยู่เพิ่งนึกออกเออนั่นแหละแล้วก็ร้านข้าวมันเป็นเป็นเป็นร้านข้าวเหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวอะทุกคนแต่ไม่ใช่ร้านก๋วยเตี๋ยวอะคุณเคยเห็นโต๊ะก๋วยเตี๋ยวไปที่มันจะเป็นโต๊ะสีแดง <S 2> <S 2> <ๆ>เหล็กๆพับได้หรือบางทีเป็นสีน้ําเงินอะเออมันเป็นโต๊ะเก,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 ก๊ะๆกลางๆแบบนั้นอะไอ้ที่แบบเคอะมันบบป้องแปงได้อะอ้านั่นแหละนั่นแหละมบบันใ่ม แล้วไงต่อวะแล้วก็เข้าไปนั่งผมก็เข้าไปนั่งใช่ไหมโโหมันต้องวาดรูปปป,ปากรกอบทุกคนเราก็วาดรูปไม่ค่อยเก่งอะแต่ว่าผมจะลองดูไอจะลองดูแบบมันจะหนักกว่าเดิมเพราะว่ามีรูปประก,กอบเนะี่ยเอ้ยเลยไม่ได้ชาร์จแบตประการไม่เป็นไรไม่ใช้ละ โอเคนั่นแหละก็คือถึงไหนแล้วนะถึงถึงโตใช่ไหมมันจะมีโตสองโต๊ะคือแบบนี้สมมุติว่านี่คือโตที่หนึ่งนี่คือโตที่สองแล้วแล้วบริเวณตรงเนี้ยบริเวณข้างหน้าเนี้ยก็คือป้าที่ทํากับข้าวมันเป็นมันเป็นร้านเหมือนเหมือนบันไดเข้าห้างอะ่ะกูยิ่งเล่ายิ่งงงกูงเล่าอะไรมาเนี่ย อร้านร้านอาหารร้านนี้จะตั้งอยู่ข้างบนข้างบนบันไดเหมือนเราต้องเดินขึ้นบันไดก่อนประมาณแบบสี่สี่ห้าขั้นก่อนเข้าห้างรู้ไหเห็นปะไอ้บันไดก่อนเข้าห้างที่มันค่อยๆแบบสโลปขึ้นแบบเนี้ยแล้วร้านาตั้งอยู่ตรงนี้เออเราโต๊ะอยู่ข้างในร้านใช่ไหมอ่ะเล่าแต่น้ําไม่ต้องพูดถึงเนื้อหาแล้วนั่นแหละแล้วทีนี้ผมก็นั่งหุดหงิดวะทุกคนแป๊บหนึ่งนะโฮไว้ก่อน โหโหที่ผมเล่าไปก่อนนะมันมันต้องมีภาพประกอบอะไม่งั้นมันไ,ไม่เห็นภาพจริงปากกาเป็นอะไรอะโอ้ขอชัดแปดแป๊บนั่นแหละน่าจะชัดร้านก๋วยเตี๋ยว <laughs> ร้านก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่ร้านก๋วยเตี๋ยวพูดอะไรกูเนี่ยร้านข้าวแต่โต๊ะเหมือนโต๊ะก๋วยเตี๋ยว รอผมลอผมชาร์จ ipad แป๊บนึงนะชาร์จแบบยังมันมันเล่าไม่รู้เรื่องว่ะมันมีความแบบอะไรก็ไม่รู้อะโฟกับันเาผมไม่ได้ใช้ ipad นานตั้งแต่เราเลิกเรียนอะ <c oughs> แบบแบบมันน่าจะขึ้นไวอยู่นี่ขอชาร์จแป๊บน,นึง เออคือ you, คอยู่พวกอยู่เก็ตรูปโต๊ใช่ไหมโต๊ะจะเป็นโต๊ะที่อ่ะสมมุติผมนั่งกินข้าวอยู่แบบนี้ตรงวผมนั่งผมนั่งกินข้าวอยู่มุมนี้ไอ้พร้อมอ่ะจะนั่งข้างมือผมอันนี้คือโต๊เรานะอันนี้คือโตเราพร้อมอ่ะจะนั่งข้างข้างขวามือผมแล้วก็จะมีเพื่อนมันสองคนนั่งอยู่ตรงนี้ตรงนี้อันนี้คือเพื่อนหนึ่งเพื่อนสองฮะอยู่ตรงนี้มันก็คือนั่งเป็นสี่เหลี่ยมเราข้างหลังเราก็จะมีอีกหนึ่งโตเออเดี๋ยนะ ไอ้แบตมันน่าจะขึ้นแหละเฮ้ยแบตแปดเปอร์เซ็นต์มาใช่แล้วเอตัวเอ้ยเนี่นี่ยเนี่เดี๋ยวค่อยๆว่าให้ทุกคนดูอ่ะหนักเลยกูทำอนะไรกูเนี่ย ยิ่งมาดรูปเก่งๆอยูนี่นี่ๆๆนี่ต้องเป็นมุมไหนเฮ้ยเอามั่วไปหมดแล้วโอแบตจะหมดแ้วหนึง มันต้องว่ามันต้องให้ดูมุมไหนวะเฮ้ยงงไปหมดเลยแหละเอ๊ะไม่ใช้แล้วเราไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องจริงคำหนึ่งไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจมาเอ,อ๋อรู้สึกไม่ดีเลยเนี่ยพอพอตัวเองปญัญญาอ่อนเหมือนอนะูแช่มุมไหนวะ วิ้ยทำไมดูในนี้แล้วผมงงวะเออถ้ามันเป็นโตอย่างนั้นแหละเป็นโตะที่ผมหมายถึงใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเรื่องเรื่องมันเกิดจากที่โต๊ะข้างหลังคือมีคนสองคนนะ่ะและเขาน่าจะเป็นแฟนกันเขาเดินผ่านเดินผ่านโตะเราไปไป,ไปนั่งโตะข้างหลังเออแล้วด้วยความที่เราแบบเรา ความเป็นมนุษย์อดผมก็ไม่รู้ว่าผมจะหันไปมองทําไมแต่ผมแค่อยากรู้แค่ว่านดจุดๆนั้นนื่นะจุดๆนั้นโดนเซลล์โดนติดคือตอนนั้นอะ่ะผมรู้แค่ว่าเราเราอยากรู้ว่าหน้าตาคนที่เดินผ่านอะ่ะเราเป็นยังไงเออใช่ซึ่งคือพอเราอยากรู้เสร็จปุ๊บสิ่งที่ทําก็คือผมอะ่ะก็เลยหันไปมองอย่างนี้ซึ่งมันอาจจะผิดวิสัยแหละเพราะว่าเรานั่งหันหลังใช่ไหมกลายเป็นผมจะแบบหันไปมองอย่างเงี้ยปุ๊บ <c oughs> คือความคือความความที่มันจะเป็นเรื่องได้มันอยู่ตรงนี้แหละคือเขาเป็นเขาเป็นแฟนกันแล้วมันมันแน่นอนมันธรรมชาติของเราเนาะผมคือมีคนสองคนนั่งอยู่แบบอะไรเงี้ยผมก็เลยเลือกที่จะมองแฟนเขาก่อนแต่ไม่ได้มองเพราะว่าแบบจะจะอะไรนะมองแค่แบบว่ามันมันไปตามสันทธธนนะัตญาณน่ะเราก็มองแฟนเขาก่อนแล้วเราก็ค่อยไปมองผู้ชายปุ๊บทีนี้พอพอผมไปมอง พอผมมองเสร็จปุ๊บอะเราไม่ได้มองค้างใช่ปะผมมองปุ๊บในสมมติว่าผมมองคุณผมมองปุ๊บปุ๊บแล้วก็แบบหันกลับอะไรเงี้ยแล้วเออข้างหลังวันนี้มันเป็นความฝันนะแล้วเหมือนไอ้ไอ้โต๊ะข้างหลังอะเขาก็เหมือนแบบเขาก็ติดใจเว้ยเขาก็แบบตะโกนขึ้นมาว่าแบบอะไรวะมองหาพ่อผมเหรออะไรฟิลฟิเนี้ยเออว่ามองมอง,มองหน้าหาพ่อผมเหรออะไรางี้ผมก็แบบเอาละ แต่แบบเราไม่ได้ตอบโต้นะตอนนั้นสมมติผมนั่งกินข้าวอยู่ไอ้พ้อมกงอยู่น,น,นี่นู่นนี่นั่นอะไรทุกคนได้ยินหมดเลยแล้วแล้วอะไรวะพรอเราได้ยินโดนด่าปุ๊บอะตัวผมมันรู้สึกว่าแบบเอ้มันไม่ใช่แล้วมันมันด่าเรา <c oughs> มันไม่ใช่แล้วมันด่าเรามันแบบมันเกินไปแล้วแบบกูแค่มองทําไมมันต้องด่ากูด้วยวะอะไรเงี้ยแต่แบบเราไม่ได้หันเข้าไปแบบตอบโต้อะไรเงี้ยแล้วผมก็เลยแบบว่าซุบซิบเว้ยผมก็เลยซุบซิบกับไอ้ไอ้พร้อมเขาแบบว่าเฮ้ยเอาเลยเปล่า ะเป็นไงเวนักเลงวะผมบอกเลยว่าแบบเฮ้ยเอาเลยป้องแบบจัดจัดการไม่งอนเลยป้ะแต่แบบคือไม่ได้คือไม่ได้พราะเก่าแล้วเพราะรู้สึกว่าคือณตอนนั้นอะเรามีสี่คนแล้วมันมีสองคนสองคนที่หมายความว่าผู้ชายหนึ่งผู้หญิงหนึ่งอะเท่ากับว่าคนเดียวความหมายผมก็คือหมายความว่ากระกระทืบแม่งเลยเราจะได้จบแล้วเราก็หนีไปอะไรเงี้ยเพราะว่ายังไงเราก็ชนะอยู่แล้วใช่ปะมันก็จะมีความมีความ ความเป็นจริงสูงมากเลยผมก็รู้สึกว่าเออเอ,เอาเอาแม่งก่อนเลยอะไรเงี้ยเออแต่ว่าไม่รู้เป็นอะไรในฝันอะมันก็มีความรู้สึกว่าไอ้ไอ้สามคนตรงนั้นอะมันไม่ได้ฟังเราเว้ยมันไม่ฟังเราเลยมันไม่ฟังที่เราหมายถึงเลยอะไรเงี้ยแล้วเราไอ้ตัวข้างหลังอะมันก็มันก็ฟีลแบบตะโกนว่าอะไรว่าแบบว่าเออมึงรอกูแป๊บนึงเดี๋ยวกูแบบตามเพื่อนมานุ่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วไอ้พร้อมก็ไอ้พร้อมข้างๆผมก็เลยเริ่มละก็เลยแบบสายเจราจาเว้ย ก็เลยเจรจาว่าแบบเฮ้ยอะไรมึงแบบทำไมแบบแค่นู่นนี่แต่ผมจําดีเทลที่มันคุยไม่ได้นั่นแหละแต่ผมจําดีเทลอย่างหนึ่งที่มันพูดได้ก็คือมันบอกว่าไอพอลมันตอบคุยกับคนข้างหลังว่าแบบสรุปมึงจะเอาอยัางไงอะไรเงี้ยมึงจะเอายัาง,ยางไงแล้วแบบมึงจะเรียกเพื่อนมาใช่ไหมได้ดีอะไรเง,งี้ยแล้วพอไอข้างหลังตอบว่าเออใช่เดี๋ยวกูจะเรียกเพื่อนมาไอพอลก็เลยบอกว่าป่กทุกคนกลับผมก็เฮ้ย <laughs> มึงมึงถามเขาทำไมเมื่อกี <laughs> ้ มึงมึงจะถามเทราะทำไมมึงถามเขาะเเพื่อนเราไม่ตัวเองกลับใช่ป่ะผมก็เฮ้ย hey, เอา้เอาเฮ้ยในเมื่อมันบอกว่ากลับอย่างนี้ถ้ากับว่าเราก็เราก็เรา,เ,รา,เ,ราเสียมาแล้วใช่ป่ะเราก็เลยแบบก็เลยกลับมันจะได้ไม่เป็นปัญหาเพราะว่าเพื่อนมันจะมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกลายเป็นว่าแบบพกเอาวงอาวุธมาด้วยมันก็สู้ไม่ได้ใช่ไหมล่ะเออได้แหละไว้พร้อมฟังไว้มันเป็นเรื่องเรื่องที่กูฝันถึงมึงแล้วทีนี้พอพอพอ,พอพอพอพร้อมพ,พูดว่าแบบ พอพอยพร้อมพูดว่ากลับอะ่ะ<ๆ>ก็กลายเป็นว่าภาพในฝันผมมันก็เลยตัดตัดสลับไปแบบว่าทุกคนอนะกลับแล้วกลับก็คือไอ้สามคนนั้นไอ,พอน้พอยกับเพื่อนมันสองคนอะคือคือกลับไปเลยแล้วเหลือผมมาที่แบบเดินลงจากบันไดไปข้างหน้าเว้ยเดินลงจากคืออย่างที่บอกว่าร้านมันตั้งข้างบนอะแล้วเราต้องเดินลงบันไดไปเพื่อหน้าร้านอะไรเงี้ยแล้วแล้วไอ้ตัวนั้นไอ้ตัวที่มีปัญหาเรามันก็ยืนมองอยู่ข้างบนยืนแบบยืนมองเราอยู่อะไรเงี้ยนั่นแหละยืนมองเราอยู่เสร็จปุ๊บ อยู่ๆตัวละครตัวหนึ่งโผล่มาคือพี่วอลไปไม่รู้มาไงเหมือนกันผมยเดาว่าน,น่าจะเป็นขอนแก่นหรืออะไรเงี้ยเพราะว่ามันมันมีตัวละครในภาคนั้นเยอะมากก็มาข้างหน้าเว้ยแต่แบบไม่ได้มาร่วมกินข้าวหรืออะไรอ,อยู่ๆก็โผล่มาข้างหน้าเอออยู่ๆก็โผล่มาข้างหน้าอะไรเงี้ยแล้วผมก็แล้วแล้วอยู่ๆก็ไม่รู้ว่าพี่แกรู้เรื่องได้ไงเวฟีลเหมือนพี่แกรู้เรื่องอ่ะ <c oughs> คือคือไอผมขอเรียกไอคนที่ไม่รู้จักที่จะหาเรื่องเราว่าไอเอแล้วกันนะ คือไอเอมันก็ยืนมองอยู่ข้างบนใน่่ยมาสมมติว่านี่คือไอเอแล้วเนี่ยร้านอยู่ข้างบน,นแล้วมันเป็นบันไดเราก็เดินไปข้างล่างผมอยู่นี่ก็เดินมาเจอกับพี่วอรตรงนี้แล้วพี่วอก็เหมือนจะไปยืนอยู่ตรงนี้ยืนอยู่ข้างใต้มันตรงเนี้ยก็ฟีลแบบแต่ยืนห,หแบบันหลังให้สไตล์แกแบบยืนกอดอกหันหลังให้อะไรเงี้ยซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าไปยืนทําไมเพราะว่าถ้านาจุดจุดนั้นเราเราจะหนีกันจริงเราจะกลับอะเราก็คือเรียกรถแล้วเราก็กลับเว้ยผมก็มีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยไปยืนหันหลังให้แบบนั้นนะมันมันไม่ปลอดภยัย <c ười> เออ มันไม่ปลอดภัยใช่ป่ะผมก็เลยม,มีความรู้สึกว่าเออมันไม่ปลอดภัยแล้วมันยืนหันหลังให้อผมก็เลยเดินเข้าไปใกล้ๆไว้แต่ว่าเราแต่ด้วยความที่ผมรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยอ่ะผมก็เลยมองหน้ามันตลอดเวลาแบบมองอะ่ะเหมือนแบบมองตลอดแต่ไม่ได้มองจะหาเรื่องมองแค่แบบว่ามันจะทําอะไรหรือเปล่าณจุดนั้นเราไม่รู้ว่ามันพกอะไรมาด้วยอะไรเงี้ยเอออะไรวะใครใครขอมาไอ้พร้อมขอเอ,อ้ยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย กำลังกำลังกลังจะจบแล้วมันใกล้จบแล้วลาคาญผมวะอืมนั่นแหละไอ้นี้ผมบอกผมรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยแต่แบบเราก็เลยมองไว้ให้เพราะว่าแบบว่าเผื่อมันจะทําอะไรสักอย่างเราจะได้แบบตั้งตัวทันอะไรเนี้ยคือคือผมเป็นคนที่มีความระวังระวังตัวสูงมากอะไรเงี้ยแบบในในเหตุการณ์แบบนี้จะมีความระวังตัวมากก็คือแบบเซฟที่สุดอะให้ตัวเองปลอดภัยที่สุดได้ทําได,ได้ก็เลย ก็เลยมันก็กลายเป็นเหมือนแบบผมมามองหน้ามันอยู่แลวไอ้ไอ้เนี่ยไอเอมันก็แบบฟิลแบบคุยโทรศัพท์กับเพื่อนอยู่แต่ว่าสายตามันก็มองมาเว้ยแล้วทีนี้ผมก็แบบไปใกล้ๆพี่บอใช่ป่ะแล้วแล้วไอ้พี่บอมันก็เลยพูดว่าแบบพูดเบาๆอ่ะแบบกระซิบตาหันหลังอยู่แบบว่ามึงยังไปมองมันทำไมี้ยอะไรกับไปเรียกรถได้แล้วอะไรกับแบบกลับได้แล้วผมก็อ่อโอเคแบบกลับก็กลับอะไรเงี้ยแต่แต่นะจุดที่ผมผมก็เลยงงว่าทําไมในฝันเราไม่เดินไปเรียกรถด้วยกันแล้วเรากลับกลายเป็นว่าพี่เขา่ยืนอยู่ตรงนั้นเว้ยก็งงอยู่วว่่่าาาทํไมแต ฝันมันก็ดําเนินการต่อคือผมก็ก็คือค่อยๆเดินถอยหลังแต่ไม่ได้เดินหันหลังให้นะก็ยังมีความแบบว่าเอ่อราแวงอยู่อะก็แบบค่อยๆเดินถอยหลังเดินเดินถอยหลังถอยหลังถอยหลังไปเจอรถแท็กซี่คันหนึ่งเว้ยไปเจอรถแท็กซี่คันหนึ่งก็คือแบบเราเราจะโบกแบบท็กซี่แล้วจะเป็นแบบท็กซี่เก่าๆเลยสีฟ้าจําดีเทลได้เป็นเก่าๆสีฟ้าแบบเก่าชนิดที่แบบกระจกแบบหมุนเน่ยไอ้ที่แบบกระจกหมุนอย่างเงี้ยเออผมก็เลยโบกแท็กซี่แล้วก็บอกแล้วผมมันไม่รู้ว่าที่ไหนผมก็เลยบอกว่าไปจากที่นี่ก่อนมั้ แล้วผมก็เลยแบบขึ้นรถแต่ความทุเลนแบบนี้ผมมาลืมบอกคนขับว่าเอ้ยเดี๋ยวรับคนรู้จักผมด้วยรับเออรับเพื่อนผมด้วยอะไรเงี้ยลืมพูดไว้แล้วแบบพี่วอลก็เห็นใช่ไหมว่าเราขึ้นแท็กซี่คันไหนแล้วแท็กซี่มันก็ขับเลยไปแท็กซี่ก็ขับเลยไปปุ๊บแล้วแล้วพี่วอลก็แบบฟีลแบบฟีลแบบจะขึ้นรถอะแต่ว่าผมลืมบอกแล้วรถมันก็ขับเลยไปนิดนึงอะแล้วเขาก็แบบฟีลแบบตีตีกระจกอะตีตีกระจกอะไรเงี้ยใช่ป่ะแล้วผมก็เอ้ยลุงลุงแบบเออแบบจอดให้เขาอะไรเงี้ย แล,แล้วฟิลแล้วแล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากระหว anyway. ่างนี้เขาแบบเคาะกระจกอะอะไรจะเปิดปุ๊บอะไอไอเอมากับเพื่อนมันอะก็คือรวมกันสามคนอะแล้วก็ถือแบบประเจมาด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็คือแบบใส่พี่บอยผมก็แบบเฮียชิบหายแล้วไอ้ตัดชิบหายแล้วมันเกิดขึ้นเร็วมากมันแบบอะไรว้เนียแล้วแล้วไอ้ลุงแท็กซี่มันก็คือจะขับหนีไปมันคือจะไปแล้วมันตกใจอะผมก็เลยแบบว่าชิบหายแล้วปล่อยใลพี่กูตายแน่เลยก็เลยแบบเปิดประตูแล้วก็คือเปิดประตูอะแล้วก็เพื่อนที่จะลงไปหาพอพอลงไปหาปุ๊บก็คือแบบ ภาพก็คือพี่บอยอยู่ที่พื้นแล้วแล้วก็คือไอ้สองตัวกาลังแบบต๊ดตืดต๊ดตืดพี่บอยผมก็เลยแบบเป็นเหลือหนึ่งหนึ่งไอ้นี่แล้วภาพที่เราเห็นคือเรากาลังจะแบบตืดต๊ดต๊ดตดแล้วก็แบบประแจก็คือแบบตีหน้าเราแล้วเราก็ล้มลงไปไปแล้วเราก็นอนพื้นแล้วก็กลายเป็นว่าโดนกระทือนไปอยู่สองคนแบบสามต่อสองอ่ะก็คือแบบเฮ้ยทำไมแม้แต่ในฝันกูยังแพ้วะไม่เข้าใจวะแล้วแบบเออมีมีความงงมีความแบบทําไมวะ นั่นแหละทุกคน้วแล้วความฝันผมก็จบลงคือคือโดนกระทืบแบบจริงจังมากนะแบบเขามีอาวุธอะไรเงี้ยมันแบบมันมันมีความแบบใจเต้นตุบตาปะแเกเข้าใจหรือเปล่าก็คือก็คือตายคู่ไปเลยแล้วลูกพี่ลูกพี่ผมก็คือไม่รู้อะไรเลยแล้วไอ้ตัวที่บอกว่าแบบเฮ้ยสรุปมึงเอาเพื่อนมาด้วยเหรอเอองั้นกูกลับก็ก็คือกลับจริงๆก็เหลือกูสองคนงงแล้วคือในฝันแบบจริงจังมากคือมันถือว่าเป็นฝันร้ายนะก็ตื่นมาก็แบบก็ก็มีความเหนื่อยอะก็มีความตกใจ แล้วทำไมในฝันสู้ไม่ได้วะปกติในฝันถ้าเป็นฝันไอบอลบอกว่าในฝันมันสามารถเสกปืนเสกอะไรงนี้ได้นะแต่ฝันควบคุมไม่ได้วะมันเป็นตุตบตาปะแยมันมีความเหนื่อยไร้พร้อมก็หายไปเลยเพื่อนมันสองคนซึ่งก,ก,ก็คือเอสเตอร์จริงๆแหละคือตัวประกอบเลยแบบมึงไม่พูดไม่จ่ายสักคาเลยหรือว่าผมไม่ให้โอกาสเขาได้พูดป่ะเออเอันแหละแล้วก็มีความแบบโด,โดนโดนกระทืบจริงจังมากผมบอก จริงจังแบบจริงจังจริงอ่ะหลอนหลอนมาหรือว่ามันอาจจะเป็นเรื่องจริงนะอนาคตนะขอนแก่นก็ได้นะเฮ้ยเป็นลางหรือ,ปอเปล่าเพราะว่ามันตัวละครแบบสามคนเลยนะไม่แน่ก็ไม่แน่ไวพร้อมก็ชอบพาเพื่อนมาด้วยนั่นแหละทุกคนนัแหลก็จบความหวา่นลงไปแล้วนะเออมันก็ลื่นไหลเลยนะมันนานตรงโต้เ,ยเย่ยแหละสรุปกูวาดรูปอะไรนะขอดูกันทุกคนมันเป็นโตะหรือเปล่า เออมันก็มันก็คงเป็นโต๊ะแหละเนาะนั่นแหละจบแล้วกับความฝันผมคุณคุณมาดูความฝันผมอะไรแยะ,ยะครับเนี้ยหกหมืน่นคนคุณเป็น,ค,ปนคุณเป็นอะไรกันมันก็เขินเลยป่ะใน,ในๆก็หดๆแล้วก็ต้องเออณนะโอกาสนี้ขอขอบคุณหนึ่งจุดสี่ล้านฟอไปด้วยเลยกัน <c oughs> ขอขอบคุณหนึ่งจุดสี่ล้านฟอไปด้วยเลยแล้วกันนะครับทุกคนก็ <c oughs> สำหรับวันนี้ก็ต้องขอ ขอบคุณท you. ุกคนมากนะครัท <haciendo noise> ี่ยังอยู่ข้างๆกันเสมออาคอยสนับสนุนกันต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็หวังว่าในอนาคตเราจะมีผลงานให้ทุกคนได้ชมอันเร็วนะฮะก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่เป็นหนึ่งหนึ่งบันไดใช้คำไม่ถูกหรอกก็นั่นแหละฮะขอบคุณที่สนับสนุนกันแล้วกันนะครับทุกคน thank you โอ้โห ไหนๆคนก็เยอะขนาดนี้แล้วผมก็เลยขอถือโอกาสแบบมอบบทเพลงนคนเพลงหนึ่งแล้วกันนะฮะถือว่าเป็นการขอบคุณทุกคนสักครู่นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากจริงนๆะเราจะมอบเพลงให้ทุกคนหนึ่งเพลงเพราะฉะนั้นสักครู่ครับ ขออ่านเม็ดหน่อยเออทำไมทำไมผมต้องอ่านเม็ดเฮ้ยเห็น oh, อ๋อนน o t h อบอย y ฝ่ายทุกคนผมจะขอมอบเพลงให้ทุกคนหนึ่งบทเพลงนะฮะซึ่งผมไม่ได้จะเล่นกีตาร์ยิปไ,ไม่ใช่ เดี๋ยวมาเปิดให้ทุกคนฟังนะครับมาแล้วทุกคนอ่าเพลงไม่มีความหมายเลยฮะผมชอบไปเชยก็คือบังคับทุกคนชอบไปด้วยเลยครับไม่มีเหตุผลก็ต้องขอขอบคุณสำหรับทุกคนด้วยนะครับขอมอบนึ่งบทเพลงแน้วงกันนะฮะ หมดได้ที่อยู่กีตาร์แล้วทำไมอะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคอหามันก็ได้เรนนะคอกับมันยังไงวะ อ่ามีคำขอไหมครับี๋จะส่งคำขอไปให้อ่าน้องๆอ,อาจจะเกิดไม่ทันเพลงนี้นะฮะซึ่งผมก็เกิดไม่ทันถ้าไม่มีปปาผมเปิดมก็คงเกิดไม่ทันเหมือนกันเอาอูยพอไม่รับไม่เป็นไรอนะ่ะไม่เป็นไรเรามานั่งคุยกันนะ๋ยวพอจบบทเพลงนี้ผมก็ต้อง ก็ไม่มีอะไรจะเมาแล้วล่ะแกฉันก็เมาหมดไปแล้วทันหมดนะฮะพี่เชพี่โซทันเพลงนี้กันหมดเลยนะครับเขาจะเข้าใจจะสำหรับใครที่ยังเรียกพร้อมหรือผมว่าพี่อยู่อะไรเงี้ยก็คงไม่ทันนะฮะอาจจะเกิดมาก็ก็ก็พักก่อนไปเลยอ้อนไปเก่งไปเลยเวนี้ไปเลย คนดูเยอะมากคุณมาทําอะไรเยอะแยะเ่ยคุณตื่นเต้นเนี่ยรู้ไหมมันมันก็ตื่นเต้นไปหน่อยครับคุณมาทําอะไรนะมพูดไม่ค่อยถูกอ่ะ้พูดไม่ค่อยถูกนะโอย้โยพอละมันนานไหมถ้ามันจะจบเพลงครับเพืเ่อนหลายๆต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ติดตามมาถึงทุกวันนี้นะครับท่านสำหรับความฝันเราก็หมดแล้วนะฮะและที่กำลังจะหมดก็ ก็คือแบตผมเช่นกันนะฮะเรวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกท่านสิบห้านาทีจริงๆทุกคนเราจะไม่มีไม่มีไม่มีพูดไ,ไม่ถูกไม่มีอะไรจะพูดต่อแล้วทุกคนมันหมดแล้วซึ่งวันนี้ก็ถือว่ามาคลายเหงาหรือว่ามาเจอกันทุกคนแล้วกันนะฮะเราไม่ไม่มีคือไม่มีงานนะทุกคน <c oughs> เป็นแบบนี้เป็นทั้งประเทศฮะ ก็น,นั่นแหละขอบคุณสำหรับคนดูหกหมื่นครับเยอะมากเยอะมากไม,ไม่ไม่รู้ทําอะไรกันอยู่นะอาจจะว่างอาจจะอาจจะว่างเหมือนกันก็ถือว่ามาคุยแกล้งเหงาเนี่ยขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านมากครับสำหรับความฝันนี้ใครใครว่างๆก็เรียบเอ้ผมไม่ร้อง <laughs> ใครว่างๆก็ไปไปเขียนเรียบเรียงฝันให้ผมอีกทีนึงคนระับผมจะได้เข้าไปอ่านจะได้เข้าใจฮะเพราะว่าที่เล่าไปก็มีความงงเหมือนกันไปแล้วทุกท่าน